มาแล้วจ้า วันนี้เรามีของเล่นใหม่มานำเสนอนะ เป็นหัวชาร์จ ใครที่เป็นแบบแฟนๆของเครื่อง Mac เนี่ย พลาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าน้อนเป็นเครื่อง Mac นี่รุ่นเก่า เปิดมาน้องก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เนาะรุ่นหกสิบเจ็ดวัตต์ เรามีของเก่าแล้วที่เป็นน้อนนี่ อันนี้น้อนรุ่นแบบแค่สามสิบกว่าวัตต์ มี Type C อยู่แค่อันเดียวสามสิบห้าวัตต์นี่ แล้วก็น้อนจะหน้ายิ้มตลอดเวลา แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้ แต่น้อนตรงนี้จะแบบว่า สามารถเปลี่ยนได้ตามกำลังวัตต์เลยนะ ไปดูกันเลย ก็เราก็จะเอาปลั๊กมานะ พาน้อนขึ้นมาแล้วก็มีที่พับเหมือนเดิมชุ่มอ่า แล้วก็เอาน้อนเสียบลงไป ช่วย นี่น้องจะขึ้นเป็น The Matrix ก่อน วิ่ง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 เพราะว่ายังไม่มีอะไรชาร์จเนาะ เราก็จะเอาสายชาร์จมา นี่จิ้มลงไป เอาสายชาร์จมาจิ้มลงไป ชึม แล้วเราก็ลองชาร์จอะไรดูดีกว่า ก็ มันก็จะชาร์จได้ นี่ พอชาร์จได้มันก็จะขึ้นว่า อ่า กี่วัตต์เห็นปะตอนนี้สิบแปดวัตต์ เลิศทีนี้น้องเป็นเครื่องแม็กอันเท่านี้น่ารัก แล้วก็ชาร์จได้หกสิบเจ็ดวัตต์เนาะ น้องยี่ห้อชาร์จนี่หกสิบเจ็ดวัตต์ เป็นแบบเรโทร อันนี้เป็นรุ่นแบตทริกนะ รุ่นเก่าของเราเป็นรุ่นแบบเครื่องแม็ก น่ารักมาก คือเหมือนเป็นของใช้ก็ได้ เป็นของสะสมก็ได้นะ ใครที่ ใครที่อายุก็คือรู้เลยว่าเคยใช้เครื่องแม็กรุ่นประมาณเนี้ย หรือเคยจับเนาะ แล้วเคยจับตอนเราเรียนหนังสืออยู่เนาะ มีเมาส์คลิกเดียวเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย จุดๆชอบมากๆเลย อันนี้สิบแปดวัตต์นะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไปชาร์จโน้ตบุ๊กดู ถ้าลองชาร์จโน้ตบุ๊กมันจะเป็นเท่าไหร่นะ เนี่ยพอไม่ชาร์จน้องก็จะเป็น Matrix อยู่นะ Matrix อยู่เรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวพอเราชาร์จปุ๊บ จะขึ้นเป็นเท่าไหร่ อ่า อันนี้เราชาร์จโน้ตบุ๊กนะอ่ะขึ้นไปสิบสามละยี่สิบห้าละสามสิบสี่ละสามเจ็ดละสี่สิบเอ็ดละสี่สิบสี่ละ อ่าสี่สิบสี่สี่สิบหกละ โน้ตบุ๊กเราใช้เครื่อง Mac เนาะ Mac แบบ เออ Mac Air มันก็คงชาร์จได้เท่านี้แหละ นะสี่สิบสี่วัตต์สี่สิบห้าวัตต์ จริงๆ ตัวแรกมันไม่ได้กระพริบอย่างนี้นะ refresh rate ของหน้าจอกับไอ้ตรงนี้มันไม่เท่ากันเนาะ จริง ๆ มันไม่กระพริบนะ มันเป็นถ้าเห็นด้วยตาเปล่ามันก็จะเป็นตรงๆเนาะ ไปแล้ว น่ารักมาก กับน้องคนนี้ ชอบสุดๆ นี่ชอบความเป็น Matrix ด้วย วิ่ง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 เลิศ